ค่ะวันนี้นะคะเราจะมารีวิวสกุชชี่สดๆร้อนๆที่เพิ่งเพื่อนเพิ่งเอามาให้เราสั่งของเพื่อนไปในราคาสองร้อยห้าบาทนะคะของน้องสี่สิบห้าของเราหนึ่งร้อยหกสิบบาทนะคะเป็นสองร้อยห้าบาทโอเคนี่จะเป็นถุงนะคะ โอเคเดี๋ยวเราจะไปดูอย่างแรก อย่างแรกนะคะจะเป็นจัมโบ้โดนัทเบโดนะคะไม่ใช่ของแท้นะ คือเราเพิ่งได้อันแรกในชีวิตเราเล่นเป็นเอ่อโดนัทอันใหญ่ที่สุด เราก็เพิ่งได้ที่สุดเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปที่สำเพ็งไปตะลอนให้ทั่วเลยกับน้องแล้วนะคะโอเคนี่จะมี defect หรือว่าตำหนิตรงนี้ด้วย คือเขาไปรับรับของล็อตสี่มา เอ่อมีลายเส้นด้วยนะตรงนี้ นี่ไม่ใช่ของแท้นะคะ เพราะว่ามันไม่มีแพ็กเกจแล้วก็ลายเส้นมันเห็นไม่ชัดด้วยเห็นไหม เนี่ยมันเห็นไม่ชัด กลิ่นมันคล้ายๆกับยางอะนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูของอย่างที่สองกัน อย่างที่สองนะคะจะเป็นเออกล้วยสควีทอยนะ เราจะมาแกะในคลิปคลิปเลยนะคะ นี่ของแท้นะอันนี้มีลายเส้นด้วย โอเคนี่นะเป็นลายเส้นเห็นหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะแกะแพ็กเกจออกเลยแล้วจะให้ดูลายเส้นนะคะ อืมแกะเลยเดี๋ยวอือ โอเค กลิ่นมันยังไงยังไงอยู่นะ เฮ้ย มันเหนียวอะ เราชอบอะ ดูดิ <laughs> อ่านี่ไงลายเส้นนะคะ นี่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 เห็นเปล่า เนี่ยมันเป็นของเออ ไม่รู้เหมือนกันอะชัดแจ๋วเลย ตรงเนี้ยยาวๆตรงเนี้ย ถ้าใครมีก็คงรู้นะว่ามันเป็นของแท้นะคะ ดูดิบีบสนุกอะ โผล่มาก็จะมีหน้ายิ้มโผล่มานะคะ อยากรู้จังเลยว่าข้างในมันมีอะไร อ๋อเห็นละ คือไม่มีแท็กไม่มีอะไรนะมันเป็นของแท้ <laughs> สนุกดีอะ โอเคคือเล็กมากเลย เราเห็นคนอื่นเขาซื้อมากันอะใหญ่กว่านี้อะในกล้องอะแต่ในนี้มันเล็กมากเทียบได้เลยนะคะ โอเค สั่งร้านนี้มานะขายของถูกมีจัมโบ้รีสอบนะคะแต่เขาเอาไปของของตัวเองได้แหละไปแล้วนะโอเค โอเคนะคะเรา สั่งสกุชชี่มาแค่อันเดียวมาดูอันสุดท้ายเป็นที่ปลาแบนนะมีสองอันนะคะแต่ของน้องเราอีกอันหนึ่ง อันนั้นมันเป็น squeeze toy คุยกับน้องนะคะอันนี้ มีมันเป็น squeeze toy นี่นะคะ อันนี้จะเป็นที่ปลาแบนหัวกะโหลกนะ คือจริงๆแล้วมันมีสองอันนะคะอีกอันหนึ่งของน้องเรา เดี๋ยวจะเอาให้ดู คือเราก็เพิ่งได้เป็นอันแรกครั้งแรกด้วย เราเคยได้แต่ไข่ปลาแบนเนาะ ตื่นตื่นตื่นสนุกนะคะ เป็นสีขุ่น คือ ชอบมากเลย ในอันนี้ในราคา ยี่สิบห้า บาท จะบอกราคาด้วยนะ คือชอบเฟอร์เฟอร์อะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปเออสำเพ็งแล้วก็ตะตะลอนให้ทั่วเลย เราจะซื้อไอ้นี่นะคะ อะไรอะจัมโบ้แพนด้าบันกับจัมโบ้บัชบัน อยากได้ ของจัมโบ้จัมโบ้อะอยากได้เข้าเมืองนะ พรุ่งนี้เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวด้วยนะคะ นั่งรถไฟฟ้า ไปคนเยอะหรือเปล่าไม่รู้วันพรุ่งนี้วันเสาร์ นี่อาจจะเมาเยอะนะคะโอเคก็ประมาณนี้ หมดถุงแล้วช็อปมาหมดถุงรอเล่น สั่งมาหมดถุงแล้วนะคะ คือประมาณนี้นะ เดี๋ยวจะมาบอกราคากันก่อนเลย อันนี้นะคะยี่สิบห้าบาทนะ อันนี้นะคะจะเป็นมีแพ็กเกจด้วยนะ นี่จะเป็นโดนัทนะเป็นหกสิบบาทนะคะ เอ่ออ่ามันก็มีลายเส้นนะ อ่อนๆ ตัวเขียนอะตัวเขียนหนังสือของมันอะเห็นปะ นั่นอะเห็น อันนี้หกสิบบาทนะคะ ไม่ถึงร้อยนะเนี่ย กล้วยสควีททอย เอ่อ อะไรอะเท่าไหร่นะเจ็ดสิบห้าเออ โอเค จุดจุดจุด จุด จะเอ๋จะเอ๋จะเอ๋ก็ประมาณนี้นะคะ นี่คือของของเราทั้งหมดนะ นอกนั้นไม่ใช่ของเราละ ก็ประมาณนี้นะคะ บีบสนุกนะ โอเคก็ประมาณนี้สำหรับวันนี้ไปค่ะ